โอ๊ยขาฉัน
คุณครับคุณ
โอ๊ย
โอเคหรือเปล่าครับ
โอเคเหรอยังมีหน้ามาถามอีกขาฉันต้องหักเพราะว่านายคนเดียวเลยเนี่ย
คุณหมายความว่ายังไงเนี่ย
ทำไมไม่ตั้งป้ายว่าตรงนี้พื้นมันเปียกร้านนี้จะไม่มีความรับผิดชอบกับลูกค้าเลยหรือไง
โอเคโอเคโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมช่วยคุณเองโอเคไหม
โอ๊ย โอ๊ยเบาๆสิ
ขอโทษครับ ดื่มน้ำก่อนนะ
ดื่มน้ำนี่นายไม่เห็นเลยไงว่าเท้าฉันบวมขนาดเนี้ยยังให้ฉันมาดื่มน้ำอีก นายทำให้อาชีพนักกีฬาฉันต้องจบเป็นเพราะนายคนเดียวเลยฉันจะแจ้งตำรวจ
เอ้ยเดี๋ยวก่อนคุณจะโทรแจ้งตำรวจทำไม
ก็เพราะว่านายทำให้ฉันบาดเจ็บทำให้ฉันขาดรายได้หลักเพราะฉะนั้นฉันจะเรียกค่าเสียหายจากนายให้หมดตัวไปเลย
เฮ้ยคุณ ผมขอร้องเลยนะอย่าทำเลยนะ
งั้นก็จ่ายค่าเสียหายมาสิ ไม่จ่ายได้ ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณตำรวจ ฉันจะมาแจ้งความค่ะร้านอาหารทำให้ฉันบาดเจ็บ
โอเคโอเคโอเค คุณจะเอาเท่าไหร่
ขอโทษทีนะคะพอดีว่าโทรผิดนะคะ ค่ะ
ซี คุณได้ยินผมหรือเปล่าซี สวยแล้วไง
คุณทุกอย่างโอเคใช่ไหม
เธอน่าจะไม่เป็นอะไรมาก ไม่ต้องตกใจนะคุณลูกค้าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยครับทุกอย่างแค่อุบัติเหตุนะครับและอีกอย่างผมเรียกรถพยาบาลเรียบร้อยแล้วด้วย
คุณแต่เรายังไม่ได้เรียกรถพยาบาลเลยนะ
เราเรียกรถพยาบาลแล้วอย่าเสียงดัง
นี่คุณคิดจะทำอะไรของคุณเนี่ย
ค่อยถามผมได้ไหมเนี่ยคุณช่วยผมก่อน
นี่คุณคิดอะไรของคุณเนี่ยเราขยับตัวเธอตอนนี้ไม่ได้
งั้นคุณช่วยเอาเธอไปซ่อน
ไม่ถ้าเธอล้มหัวฟาดคอหักขึ้นมาจะทำไง
คุณฟัง เงียบ ผมจะจ่ายเงินให้คุณโอเคไหม
ไม่ ฉันจะไม่รับเงินด้วยวิธีนี้
10,000ช่วยผมเอาเธอไปซ่อนไหมเชื่อใจผมไหมทุกอย่างจะโอเค
โอเค บ้าเอ้ย ถ้ามันมีปัญหาอะไรขึ้นมาคุณต้องรับผิดชอบ แล้วนี่จะไปซ่อนที่ไหนอะ
ห้องเก็บของแล้วกันห้องนั้นไม่มีใครกล้าเข้า มาห้องเก็บของไม่มีใครเห็นหรอก ค่อยวาง ถ้างั้นไปเอาเงินดีกว่า
เดี๋ยวก่อนสิคุณ เราจะปล่อยเขาไว้แบบนี้เหรอ
ก็ใช่ไงรีบออกจากที่นี่ได้แล้ว
แล้วไหนล่ะรถพยาบาลอะ
รถพยาบาลอะรถพยาบาลอะไรมันไม่มีรถพยาบาลอะไรทั้งนั้นเลยคุณจะบ้าเหรอซีมันเป็นแรงงานต่างด้าวที่เราผมแอบจ้างมานะมันหายไปแค่คนเดียวเนี่ยก็ไม่มีใครรู้หรอก
คุณแต่ว่าเราก็ควรจะช่วยเขานะ
มันไม่ใช่เรื่องของเราไง นี่ไง เห็นป้ายระวังพื้นเรื่องนี้ไหมถ้าเกิดว่ามันวางอยู่ตรงเนี้ยก็แสดงว่าซีเนี่ยไม่ได้เอาขึ้นไปวางไว้ข้างบนไงเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่ความผิดของเราความผิดของมัน
นี่คุณแต่เขาก็เป็นคนเหมือนเรานะ
นี่คุณจะทำให้เราสองคนได้ซวยทั้งคู่ใช่ไหม ก็ได้ คุณอยากได้เงินเพิ่มเท่าไหร่คุณถึงจะรู้สึกผิดน้อยลง
นี่คุณเป็นบ้าไปแล้วหรือไงนี่มันชีวิตคนคนหนึ่งเลยนะ
2 เท่า ผมเพิ่มให้คุณ2 เท่า แต่ คุณต้องรับปากผมนะ ว่าจะไม่รับรู้ถึงเรื่องที่เกิดขึ้นในวันนี้
ก็ได้ก็ได้ก็ได้ที่ฉันทำเนี่ยเพราะว่าคุณบอกฉันแล้วนะว่าเรื่องทุกอย่างมันจะโอเคอะ
อยู่เป็นนะเรา นี่ อย่าทำหน้าเลิ่กลั่กมันเป็นเรื่องใหญ่ได้ไหม เราสองคนแค่ทำเหมือนว่าเรื่องวันนี้ไม่เคยเกิดขึ้น เห็นปะ
แม่หนูอยู่ไหน
เวรแล้วไง
คุณนั่นใครอะ
ลูกสาวของซีดิผมลืมมาเลยอะว่าแกชอบมาเล่นล้อแม่แถวนี้อะ
จริงเหรอเขาไม่ลูกด้วยเขาไม่ลูก
คุณใจเย็นก่อนนะ ผมคิดออกแล้ว
แล้วทำไมคุณไม่บอกฉันตั้งแต่แรกว่าเขามีลูกอะ
ไอของพวกนี้ช่วยได้ไหม
ฉันคิดว่าได้นะอาจจะถ่วงเวลาได้บ้างอะ
ถ้าคุณกังวลขนาดนั้นเนี่ย คุณช่วยไปถ่วงเวลาแทนผมไหมดิ
ฉันเหรอ ไม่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 ฉันจะไม่เกี่ยวข้องอะไรกับคุณอีก
คุณมาปฏิเสธผมตอนนี้ไม่ได้นะเราสองคนลงเรือลำเดียวกันแล้วคุณต้องเป็นผู้ช่วยผม
ผู้ช่วย
ก็ใช่ไงก็ไม่แน่นะในระหว่างที่คุณถ่วงเวลาเด็กนี่อยู่เนี่ยซีก็อาจจะฟื้นตื่นมาปกติก็ได้หรือไม่แล้วคุณก็หยิบเงินแล้วก็หนีไปเลย หรือไม่เนี่ย เราก็ติดคุกกันทั้งคู่เอาไหมล่ะ
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้
<laughs> ว่าไงคะแคนดี้พอดีเลยวันนี้มีเพื่อนอยากมาเล่นกันดูด้วยนะ น้าเขาเป็นครูสอนศิลปะน่ะ งั้นรบกวนช่วยอยู่กับน้าเขาสักแป๊บนึงได้ไหม
แล้วแม่หนูล่ะ
พอดีว่าแม่หนูงานยุ่งอ่ะก็เลยไม่ว่างมาเล่นด้วยอ่ะงั้นอยู่กับน้าเขาไปก่อนนะ
<laughs> มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
หนูรู้ทุกอย่างและหนูก็เห็นทุกอย่างแล้ว
รู้อะไร หนูพูดเรื่องอะไรเนี่ย
หนูเห็นว่าเมื่อกี้น้าทำอะไร
น้าทำอะไร
น้าวางแผนมาเพื่อจะขู่เอาเงิน
แล้วหนู
แล้วหนูขอพากินน้ำก่อนนะคะ
แล้วเมื่อกี้หนูไม่ได้บอกใครใช่ไหม
ไม่ค่ะ
นี่แคนดี้หนูรู้ไหมว่าหนูเป็นเด็กที่เก่งแล้วก็ฉลาดมากเลยนะ มีแค่หนูคนเดียว ที่รู้ความลับสุดยอดของน้า
จริงเหรอคะ
จริงถ้าในเมื่อหนูรู้แล้วเนี่ย หนูสัญญากับน้านะว่าหนูจะไม่บอกเรื่องนี้กับใคร
สัญญาค่ะ
ทำไมหนูวาดรูปตัวเองกับแม่แค่สองคนล่ะ
หนูไม่มีพ่อ
เออ แล้วคนอื่นล่ะจ๊ะ อย่างเช่น ลุง ป้า น้า อา มีไหม
ไม่ค่ะ ไม่มีเลย หนูมีแค่แม่คนเดียว
แสดงว่า หนูรักแม่มากเลยใช่ไหม
ค่ะ แล้ว แม่จะกลับมาเมื่อไหร่คะ
เอออีกไม่นานหรอกจ้ะเดี๋ยวแม่ก็กลับมาอีกสักแป๊บกลับมาแน่นอน
แต่ แม่หนูป่วยอยู่นะคะ
แม่หนูป่วยเป็นอะไรอ่ะ
หนูไม่รู้ค่ะ แม่ไม่ยอมบอกหนู
แล้วคุณหมอเขาได้บอกไหมว่าแม่ป่วยเป็นอะไร
หมอแค่บอกว่า ให้แม่รักษาสุขภาพให้ดีก็พอค่ะ
โหแคนดี้ วาดรูปสวยจังเลยนะคะ คุณ ตามผมมานี่
แคนดี้รอแป๊บนึงนะเดี๋ยวน้ามา อย่าลืมวาดบ้านด้วยล่ะ รอแป๊บนะ คุณซีล่ะ
อ่ะ นี่คือค่าเสียเวลาและค่าที่คุณยอมช่วยเหลือผม ผมคิดว่าเงินแค่นี้ มันจะมากพอ
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวก่อนค่ะ
อะไรอีกอะอีกแค่5 นาทีแล้วเราก็ปิดแล้วไปได้แล้วนะ
คุณยังไม่ได้บอกฉันเลยนะว่าซีเป็นไงบ้าง คุณตอบฉันมาสิ หรือว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าวะ
คือว่าซี เสียแล้ว ผมกลับไปที่ห้องเก็บของเพื่อที่จะดูแลเธอแต่มันก็ ไม่ทัน
ไม่ เป็นแบบนี้ไปได้ไงอะ คุณ แล้วเราต้องทำไงต่ออะ
ทำอะไรเหรอคุณไม่ต้องทำอะไรแล้วคุณรับเงินนี้ไปแล้วก็ไปได้แล้วแล้วก็ลืมเรื่องทุกอย่างไปซะเรื่องที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเองนะ
จะมาจัดการเองอะไรอีกอะแล้วแคนดี้ล่ะใครจะดูแลแคนดี้
แล้วทำไมผมต้องไปสนใจเด็กนั้นด้วยแคนดี้มันก็เป็นแค่เด็กกำพร้าที่ไม่มีอนาคตเหมือนแม่มันนั่นแหละ
นี่คุณที่แคนดี้ต้องกำพร้าเนี่ยไม่ได้เป็นเพราะเราเหรอ
หมายความว่ายังไงนะ กำพร้าเพราะเราเหรอทุกอย่างมันเป็นเพราะซีต่างหากซีมันถูพื้นไม่ดีแล้วมันก็ไม่ยอมวางป้ายเตือนบนพื้นแล้วมันก็เสียชีวิตไปเอง
ไม่ใช่ ทุกอย่างมันเป็นเพราะฉัน ฉันเป็นคนเทน้ำลงบนพื้น แล้วฉันก็แกล้งล้มให้เกิดอุบัติเหตุเพื่อเรียกร้องค่าเสียหายจากร้านคุณ
ว่ายังไงนะ
แต่ฉันไม่คิดว่าเรื่องมันจะบานปลายขนาดนี้ จนทำให้ซี ฉันต้องรับผิดชอบฉันจะแจ้งตำรวจ
ไม่ เอาโทรศัพท์ให้ผม
ไม่ ฉันจะไปมอบตัวกับตำรวจด้วยตัวเอง
ผมบอกเอาโทรศัพท์มานี่ไงเอาโทรศัพท์มาเอามา
เอามา ซี เธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันขอโทษนะ ที่ทำให้เธอลื่นล้มจนหมดสติไปอะ
ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันรู้ทุกอย่างหมดแล้ว
ต้องขอโทษสิฉันเป็นคนวางแผนทุกอย่างนี้เองอะฉันทำผิดฉันก็ต้องรับผิดชอบ
ฉันรู้ และฉันกับลูกเนี่ยก็เห็นทุกอย่างที่เธอทำ พวกเราก็เลยวางแผนให้เธอได้รับบทเรียนอะส่วนวิธีการเนี่ยฉันก็เลือกใช้ในแบบที่เธอทำคือการแสดงละคร
งั้นแสดงว่าเธอไม่ได้ป่วย ส่วนนายก็รู้ทุกอย่าง
ใช่ เพราะฉันกับซีเนี่ยเราอยู่ด้วยกันมาตั้ง10 ปีแล้วนะ แค่มองตากัน ก็รู้แล้วต้องทำอะไร
ฉันขอโทษนะทุกคน ฉันขอบคุณมากที่ให้บทเรียนฉันในครั้งนี้ ฉันสัญญาเลยนะว่าฉันจะชดใช้ทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้ ฉันหวังว่า ทุกคนจะให้อภัยฉันนะ